ศาลเจ้าแม่หินเขา ตั้งอยู่ในบริเวณตำหนักมหาราช เป็นศาลเก่าแก่ที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่า เจ้าแม่หินเขา หลักฐานการสร้างไม่มีปรากฏ แต่มีเรื่องเล่ากันว่า เจ้าแม่หินเขานี้ เป็นดวงวิญญาณของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ซึ่งเป็นมเหสีของรัชกาลที่ 5 หรือพระนางเรือล่ม ทรงมีเมตตาแก่ชาวเรือทั้งหลาย แผ่บารมีให้ชาวเรือได้คลาดแคล้วจากภัยทางน้ำ เสมือนหนึ่งไม่อยากให้ผู้ใดประสบเหตุน่าสลดใจอย่างพระองค์เอง ตามทางเดินนี่จะเป็นสะพานสีแดง เรามาถึงตรงศาลเจ้าแล้ว หลายๆครั้งที่มาก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้มีคนเท่าไหร่ อาจจะด้วยว่าทางเข้าไม่เป็นที่สะดุดตา การจะไหว้เจ้าแม่หินเขานี้ ต้องใช้ธูปจำนวน 24 ดอก ซึ่งจะมีจุดที่จะไหว้อยู่ประมาณ 8 จุด ซึ่งแต่ละจุดนี่ทางศาลเจ้าก็ได้กำหนดไว้เป็นตัวเลขให้เราสังเกตได้ชัดเจนว่าตรงไหนคือจุดที่เท่าไหร่ บางจุดก็จะไหว้ 5 ดอก บางจุดก็จะไหว้ 3 ดอก ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อน แต่ก็ไม่ร้อนมาก แต่หากเป็นหน้าหนาวน่าจะลมดี เพราะว่าเป็นบริเวณพื้นที่โล่ง ทางกลับนี่ขากลับนี่ เราจะสังเกตว่าพื้นจะมีความลดหลั่นกันไป ศาลเจ้าแม่หินเขา จังหวัดชลบุรี ตำบลอ่างศิลา หากใครมีโอกาสก็ขอเชิญแวะเวียนมาสักการะเจ้าแม่หินเขาได้ ทางเข้าก็จะตรงเป็นพิพิธภัณฑ์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราช ตรงอ่างศิลา วันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ